มีการใช้ชีวิตมีการปลูกผักเลี้ยงวัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ โดยพระบิดาเนี่ยบอกว่าท่านเนี่ยเป็นพ่อของพระเยซู เป็นพ่อของพระพุทธเจ้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูสดๆกันเลย นี่ผมกำลังพาไปสัญญาณภาพอาจจะขาดขาดหายหายหน่อยนะครับเพราะเราอยู่ในป่า เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้เป็นบริเวณที่ เก็บศพนะฮะ นี่นะฮะขออนุญาตไม่เดินเข้าไปนะครับเพราะกลิ่นแรงมากเลย อันนี้เป็นโลงศพชาวบ้านจริง ๆ นะครับ ที่เขาเอามาไว้ที่นี่ฮะ
แล้วเขาก็นอน
นี่ฮะ แล้วก็เนี่ย อันนี้เป็นบรรยากาศ
ที่นอน
พื้นที่ที่นอน
ของคนที่อยู่ที่นี่
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าลูกศิษย์ลูกศิษย์ลูกหาของเขานะครับ ก็คือนอนร่วมกับศพนะครับ
อ่า จะอยู่กันในบริเวณนี้ ซึ่งดูจากลักษณะแล้วเนี่ยโอ้โห อันนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่านี่เป็นสิ่งปฏิกูลแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู
นานไหมครับกว่าจะรู้ตัวว่าตัวเองเป็นพระบิดาผู้สร้างโลกอะครับ
ก็ไม่นานก็นานพูดยังไงเนี่ยก็ไม่นานก็นานคืออุบัติขึ้นมาไม่ใช่เกิดตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่
นะ อ๋อเมื่อไหร่ครับ
ปีสามสาม อยู่ภูขีดังภูเขียวโน้น
สามสิบสามก็ประมาณสามสิบเอ็ดปีเนาะ
เออ แต่ก่อนพอลงมาถือผ้าเหลืองมาตายถือผ้าเหลืองมาพวกนี้เขาไปเจอคนแรกเขาเป็นคนบางกะดีเราก็ดีเป็นพระ
อ๋อ ตอนนั้นตอนนั้นตกใจมากว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ไม่ตกใจหรอก
เรารู้แล้ว
เพื่อทำสมาธิไม่ดีแล้ว
เออรู้ว่าต้องมาทำเพื่อมวลมนุษยชาติใหม่
ก็ไม่รู้ ก็ว่าผู้สร้าง
เออ
ก็ว่าแค่นั้นไม่ก็จำได้แค่นั้น
เออ
แต่อีตัวเนี้ยบอกตัวเสียงแดงเนี่ยบอกตัววิญญาณเสียงแดงอย่างนี้เนี่ย
อ๋อนี่เข้ามาสิงร่าง
มันไม่มาเสียงร่างร่างตัวเองแต่ว่ามันอย่างนี้
อ๋อเมื่อก่อนเราตัวสีแดงเหรอคะลุง
ไม่สีแดงข้างหน้าเนี่ยจะตัวสีแดง
ข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้
อืม
อืม
หมายถึงว่าใส่
คือตัวดวงเป็นสีแดง
ถ้าแดงอย่างนี้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
เมื่อนั้นจะเป็นอะไรครับ
ก็ไม่รู้บอกไม่ได้
อ๋อ
ฉายาเขาต้องว่าอะไรอ่ะ ภาษาเขาพูดในโบราณภาษาอีสาน แขนสายสัน
อืม
เล่นการ ฟาดดินแดงเหรอไม่เจอกันเมื่อใดไปจบเฮ้ยใหญ่ขึ้นนะต้นสร้าง มันเคยใหญ่ปีสามแปดใหญ่สูงสองเมตรเนี่ยพวกนี้สองเมตรโอ้สิบเนี่ยสิบเอ็ดเมตรมันเคยร่างกายเคยใหญ่ขึ้นแล้วฮะ
เป็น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 คนที่เป็นลูกศิษย์ของ
มันมีลูกศิษย์ในโลกไหมเนี่ย
อ๋อไม่มีลูกศิษย์
ไม่มีลูกศิษย์ในโลกไหมเนี่ยนี่คือแม่นี่คือพ่อ
อ๋อได้จะเป็นลูกๆอย่างเงี้ยครับ อ๋อ
รูปร่าง คนละซี่กันไม่เกินแม่แม่ก็พ่อเนี่ยอุบัติมาเป็นอย่างนี้รูปร่าง
ถ้า
ไหนไหนครับ
นายครับ
อืม เหมือนกันไหมสองข้าง ฮะ
ดูให้ดี
อันนี้นูนกว่าอันนี้ไม่นูน
เป็นหญิงไม่ชาย เป็นผู้สร้าง
อ๋ออันนี้
เป็นยังไงนะเป็นยังไงนะพี่เป็น
อันนี้ผู้ชายนี่ผู้หญิงใช่ไหมครับอ๋อโอเค
เออ
ร่างหญิงร่างชาย
นี่หญิงนี่ชาย
อ๋อ
คนละผิวพรรณ
รวมกันในตรงนี้
ตรงนี้พออุบัติมาเป็นอย่างนี้พอตายพื้นมาเป็นอย่างนี้
อ๋อ
เป็นแบบนี้ทุกคนไหมฮะหรือว่าเฉพาะตัวพระบิดา
คนเดียวตัวเนี้ยเป็นคนเดียวตัวเนี้ย
อ๋อเป็นคนเดียวเลย
อ่า
อ่า
ครับ
พอเป็นนี่มาถึงเมื่อกี้ใครตัวเนี้ยขึ้นมาแล้วจึงคุยใครจะมีใครออกมาเนี่ย
ที่ใครต้องเอาทำอะไรฮะ
ก็ไม่รู้
พระบิดา
ก็ผู้สร้าง
เราเรารู้ได้ยังไงว่าขี้ใครหรืออะไรอย่างนี้จะสามารถช่วยให้
โอ้ยนี่นี่ต้องลองเลย
ก็ไม่รู้
รักษาโรคได้
ก็ไม่รู้ก็ไม่บอกก็เห็นมาแค่นี้พอทวงมาเขาเดี๋ยวขอเองกินไม่กินก็ช่างบอกว่าจะกินไหนบอกว่ากินนะไม่ได้บอก
โอ้ยได้ด้วย ต้องทำอะไรต่อแม่
แม่เอาไปบูชาเหรอ
ถูทั้งวันมีทั้งวัน
กินเลยเหรอ
ถึงว่าอยู่เนี่ย
แม่กินเลยเหรอ
ไม่สำคัญตัวนะ
มีมีอะไรบ้างอะพระบิดาที่สามารถทำเป็นมโหสถได้ครับ
ไม่มีอะไรที่อย่างมีแต่วาจาสิทธิ์อย่างเดียว
วาจาสิทธิ์
พระบิดาขอโทษนะ ถ้าสมมติว่าวัน
อย่าเอาอย่าขอโทษอย่าพูดผิดขออภัย
ขออภัย
ขออภัย
ขอโทษคือได้โทษไปเรื่อย
อ๋อ
ถ้าขออภัยก็จะได้อภัย
ขออภัยจะได้อภัย
โอเค
ต้องบอกไว้ก่อนที่ทางที่ผิด
โอเค ขออภัยนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีคนมากล่าวหาพระบิดาว่าทำให้ครอบครัวแตกแยกกัน
แน่ละที่เนี่ยละอีกที่ร้องเมื่อกี้แล้วละ
พระบิดาจะบอกเขายังไงอะครับ
บอกเขาไม่ได้ นานาจิตตังจิตใครจิตมัน ให้ที่ร่มเย็นแล้วกันแล้วจะมันจะทำหนีร้อนเพื่อเย็นเพื่อไม่ได้ก็ไปสิ
พระบิดาฮะหลักคำสอนของพระบิดาเนี่ย
ละโลภกดหลง
ละโลภ
ละโลภกดหลงไม่ใช่รักนะละโลภกดหลง
ละละความโลภ
ละความโลภกับความหลงไม่ใช่รักโลภกับหลง
มันมันเป็นศาสนาหรือว่า
ศาสนาพุทธ
ศาสนาพุทธ
อันนี้ของเราก็
ของพระบิดาก็ถือว่าเป็น
ศาสนาพุทธ
ศาสนาพุทธ
แล้วพระบิดา
ท่านตำรวจตำรวจให้ใบประกาศด้วย
ใช่ครับช่วยเหลือตลอดครับเราไม่เคยเรียกอะไรใครทั้งสิ้น
ไม่เคยเรียกอะไรคือเป็นผู้ให้อย่างเดียว
จากสถานีตำรวจ
จากภาษานะ
ไม่เคยเรียกอะไรใครทั้งสิ้นไม่มีป้ายวัดทั้งสิ้น
ครับเนี่ยอันนี้คือทำอะไร
อันนี้ตำรวจที่เนี่ยบ้านดงกลางเนี่ย
ผู้กำกับ
เออผู้กำกับมันน่ะ
พวกก็มาด้วยมือตัวเองนั่งอยู่นี่ละวุฒิชัย
อ๋อเป็นลูกของพระบิดาเหมือนกัน
ในโลกนี้คือลูกมดอุบัติขึ้นมาเรายอมได้นั่นคือผล
ผมอะไรก็คือไม่ได้สระไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมคะอืม
แล้วกลิ่นที่ว่าฮะจะได้กลิ่นเองหรือว่าลูกศิษย์ได้กลิ่นครับ
อ่ะมาพิสูจน์ดูก็ได้
เสื้อผ้าเสื้อผ้าเสื้อผ้าพี่พี่พิสูจน์ก็ได้นะพี่
มาพิสูจน์นะครับคุณอยากรู้คุณต้องต้องพิสูจน์นะครับทุกอย่างครับ
ถอดถอดถอดต้องถอด
พี่คน
คุณคุณต้องต้องพิสูจน์เพราะแต่ละบุคคลคุณจะเข้าใจครับ
พี่ผู้ชายคนนี้นะคะไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องต้องต้องดมตรงไหนฮะ
อ่าจะก็ได้เลยที่มันที่สุดที่เราเอามือล้วงไป
ท่านก็ไม่ได้วิ่งไม่ออกกำลังกายไงอยู่กับที่อ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าท่านจมูกไม่ดีนะฮะชัดมากเลยฮะขอดมอีกทีได้ไหมฮะ
ลองดู
แล้วแต่บุคคล
ได้แต่บุคคล
เหม็นไหมคะพี่
มีกลิ่นมีกลิ่นของเอ่อคนนะครับกลิ่นกลิ่นเนื้อหนังที่ปกติ ก็มีกลิ่นไม่ไม่ใช่ว่าหอม
เนี่ยอย่างถูเนี่ยถูดมถูดมถูเองดมเองดมจริงนี่เองถูเองเออมือถูฝ่ามือถูแรงถูหมดแรงอีกเอาฝ่ามืออุ้งมือละถูถูหมดแรงเองหมดแรงเกิดแล้วละถูไปถูไปถูเร็ว
ออกไหมคะพี่
ถูเร็วออก
เรารู้ได้ยังไงว่าขี้ใครหรืออะไรอย่างนี้จะสามารถช่วยให้
ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ก็ไม่บอกว่าเห็นมาแค่นี้พอทวงมาขอเดือดขอเองดินไปกินก็ช่างเพราะว่าจะกินบอกว่ากินนะ
ต้องทำอะไรต่อแม่แม่เอาไปบูชาเหรอ
ถูทั้งวันมีทั้งวัน
กินเลยเหรอแม่
นึกว่าอยู่เนี่ย
แม่กินเลยเหรอ
ไม่ฟังตัวนะ
คือมโหสถ
มโหสถยา
แบบนี้ทุกวันไหมคะ
ไม่มีอะไรอย่าง
ก็แล้วแต่โอกาส
นี่แต่ว่าจาสิทธิ์อย่างเดียว
วาจาสิทธิ์
พระบิดาขอโทษนะ ถ้าสมมติว่าวัน
อย่าเอาอย่าขอโทษอย่าพูดผิดขออภัย
ขออภัย
ขอโทษจะได้โทษไปเรื่อย
ถ้าขอ
อันนี้คือเป็นวิธีการทำความเคารพ ทำกี่ครั้งนะครับ
กราบก็กราบเก้าครั้ง
และนี่คือที่หันหันข้างๆได้ไหม
ต้องถ่ายไว้นะที่ถ่าย
เรียกกันแล้วนะ
คุณได้สุขภาพแข็งแรง
พี่กินเข้าไปเลยเหรอ
ตรงนี้ใครลบหลู่ไม่ได้นะคะ
ต้องกินเยอะไหมครับ
ที่อื่นนะคะ
ได้ได้
ต้นไม้ต้นละหลายหมื่นหลายแสนนะครับ ที่มาเนี่ย
เรียกกันนะพี่นะ กินยังไงครับเอาลิ้นแตะลงไปในน้ำเหรอ
จุ่มดูดกินเลยค่ะ แล้วมันมีเหลือไหมล่ะ ไม่มีเหลือเพราะพวกเรากินทุกวัน กัดต้องกัด
เรียกกันนะพี่แล้วกินแล้วรู้สึกยังไงพี่
สุขภาพดีแข็งแรงแข็งแรงค่ะ
มันไปคนไม่เหม็นหรอครับ
ไม่ไม่มีกลิ่นนะคะ มีแต่หอมแต่คนกินไม่ดีเท่านั้นค่ะที่จะได้กลิ่นพระองค์ แล้ววันหนึ่งทานกี่ครั้งคะ มีที่กินนะคะ นั่นแหละวันหนึ่งทานกี่ครั้งคะ แล้วแต่ค่ะ
เป็นห่วงก็มาอยู่ดีกินดีแล้วอยู่นี่บ่ได้มาเป็นขี้ข้าผู้ใดเด้อเป็นห่วงแค่หยัง มาอยู่น้ำพระบิดามันอบอุ่นมันดีแล้วนี่ที่ให้ย้ายไปซะอยู่ปุ่นย้ายบ่ไปตายลูกก็ยังมาติดตายน้ำพระบิดาว่าอ้างที่แล้ว เออ
ก็คือว่าคุณยายกลับไปบ้านเที่ยวนึงคุณยายบอกว่าสิมาหาคำเก่าคำแม่นบ่
หาคำเก่าคำล่ะก็คือไปบ่ได้ก็คือมันบ่อยากไปจังไดล่ะ
เอากับแม่ทั้งคนบ่ลูกห่วงบ่
สบาย
แล้วดีสบายนะญี่ปุ่นบ้านก็ติดแอร์หกเกียงหกฟุตพุ่น
แอร์มันเก่าไปบ่ได้ตาย
เรื่องอะไรเรื่องอะไรไม่ถูกต้องต้องบอกเห็นหมายสารบ่ล่ะมีหมายสารบ่ มีหมายสารบ่ ฮะ ไม่สอบที่นี่ก็ได้ไม่จำเป็น